สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับการสร้างแบบสป.สผ.อสป. 202 ก คำขอบันทึกคำยินยอมให้บุคคลอื่นใช้สิทธิตามสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตร ใช้เมื่อประสงค์ที่จะขอให้บันทึกคำยินยอมให้บุคคลอื่นใช้สิทธิตามสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตร ลงในทะเบียนสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรโดยมีเงื่อนไขว่า ข้อ 1 ผู้ทรงสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรยังไม่ได้ทำสัญญาอนุญาตให้บุคคลอื่นใช้สิทธิแต่เพียงผู้เดียว ข้อ 2 ผู้ทรงสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรรับรองว่าจะไม่ขอถอนคำยินยอม ภายหลังเมื่อได้มีการบันทึกคำยินยอมให้บุคคลอื่นใช้สิทธิตามสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรแล้ว จะได้รับการลดค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรลงกึ่งหนึ่ง หากผู้ทรงสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตร ร่วมกับหลายคน จะต้องได้รับความยินยอมในการอนุญาตให้บุคคลอื่นใช้สิทธิจากผู้ทรงสิทธิร่วมทุกคน ในกรณีที่มีการระบุเงื่อนไขในการใช้สิทธิบัตร หรืออนุสิทธิบัตรต้องไม่กำหนดให้ผู้ได้รับอนุญาต ให้ใช้สิทธิชำระค่าตอบแทนสำหรับการใช้สิทธิหลังจากหมดอายุความคุ้มครองในขั้นตอนแรกนะครับผมให้กดเข้ามาที่เมนูคำขอเพิ่มเติม หลังจากนั้นเลื่อนลงมาครับ ให้เลือกแบบสป.สผ.อสป. 202 ก คำขอบันทึกคำยินยอมให้บุคคลอื่นใช้สิทธิตามสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผม ระบบ จะให้ทำการใส่หมายเลขคำขอหรือเลขสิทธิบัตร โดยหากกรอกเลขที่สิทธิบัตรให้เลือกว่าเป็นประเภทสิทธิบัตรหรือเลขอนุสิทธิบัตรนะครับ หลังจากนั้นกดสร้างเอกสารครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมในหน้าแบบฟอร์มเอกสาร ระบบจะแสดงข้อมูลคำขอ มาให้นะครับ ได้แก่เลขที่สิทธิบัตร แล้วก็วันที่ออกสิทธิบัตรนะครับ ในส่วนของหมายเลขสิทธิบัตรจะดึงข้อมูลมาจาก ที่เราได้ใส่ไปตอนแรกนะครับ ส่วนออกวันที่จะเป็นวันที่ ออกสิทธิบัตรให้นะครับ ในต่อมาจะเป็นรายละเอียดของผู้ยื่นคำขอ ในส่วนนี้นะครับ ระบบจะไปดึงข้อมูลมาจาก SSO ของผู้ที่ล็อกอินเข้ามาใช้ในตอนแรก ในส่วนนี้นะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไข รายละเอียดของผู้ยื่นคำขอได้นะครับ ในส่วนของขอยื่นคำขอในฐานะเป็นนะครับ จะมีตัวเลือกให้เราทั้งหมด 3 ตัวเลือกนะครับผม ตัวเลือกแรก จะเป็นผู้ทรงสิทธิบัตรแต่เพียงผู้เดียว ตัวเลือกที่ 2 จะเป็นผู้ทรงสิทธิบัตรร่วม ตัวเลือกที่ 3 จะเป็นตัวแทนของ ในส่วนของตัวแทนของนะครับ เราสามารถเลือกชื่อของผู้ทรงสิทธิบัตรได้นะครับ และซึ่งเป็นเราสามารถเลือกได้ครับว่าเป็นผู้ทรงสิทธิบัตรแต่เพียงผู้เดียว หรือเป็นผู้ทรงสิทธิบัตรร่วมนะครับ ในส่วนที่3นะครับจะเป็นการบันทึกคำขอยินยอมให้บุคคลอื่นใช้สิทธิตามสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรดังกล่าวนี้ผู้ทรงสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตร ประสงค์จะในส่วนนี้นะครับจะมีตัวเลือกให้เราเลือกทั้งหมด2ตัวเลือกตัวเลือกแรก ไม่ระบุเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์ ตามสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรใดๆตัวเลือกที่2ระบุเงื่อนไขตามเอกสารที่แนบมานี้นะครับ เมื่อทำการอ่านข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถทำการแนบเอกสารได้ครับโดยการกดที่ปุ่มแนบเอกสาร และกดที่คำว่า drop file here to upload ครับ หลังจากนั้นเลือกไฟล์ที่ต้องการแนบครับ ถ้าเราไม่ต้องการแนบไฟล์ให้เรากดคำว่าปิดนะครับหรือถ้าเราต้องการแนบหรือบันทึกไฟล์ให้กดคำว่าบันทึกครับเมื่อเรากดบันทึกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถกดยกเลิกคำขอหรือกดบันทึกคำขอ ให้ไปอยู่ที่เมนูคำขอของฉันหรือ My Task และนอกจากนี้เรายังสามารถกดส่งคำขอ เมื่อเรากดส่งคำขอนะครับ เมื่อเรากดถัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับระบบจะแสดงแบบพิมพ์คำขอ บันทึกคำยินยอมให้บุคคลอื่นใช้สิทธิตามสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรซึ่งข้อมูลในหน้าที่แสดงนี้นะครับ เอกสารจะเป็นข้อมูลที่เราได้ทำการกรอกไปในหน้าจอระบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วให้เรากดส่งคำขอครับ เมื่อเรากดส่งคำขอนะครับระบบจะขึ้นป๊อปอัพมาให้เราแสดงยืนยัน ตัวตนอีกครั้งหนึ่งครับให้เราใส่รหัสผ่านของเราลงไปครับเมื่อเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วให้กดยืนยันครับ หลังจากยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับผมระบบจะแสดงป๊อปอัพขึ้นมานะครับให้ทราบว่าท่านได้ทำการส่ง คำขอบันทึกคำขอยินยอมให้ผู้อื่นใช้สิทธิ์ ตามสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับและระบบจะทำการ แจ้งให้ชำระค่าธรรมเนียมภายในวันที่เท่าไหร่นะครับผม หลังจากนั้นเราสามารถกดที่ปุ่มชำระค่าธรรมเนียมหรือกดที่ปุ่มกลับไปที่หน้าคำขอของฉัน My Task ได้ครับเมื่อกดที่ปุ่มชำระค่าธรรมเนียมนะครับ ระบบจะแสดงใบเสร็จ ที่ ต้องชำระค่าธรรมเนียมนะครับผมเมื่อกดชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นการเสร็จสิ้น การส่งคำขออย่างสมบูรณ์ครับหรือถ้าเลือกเมนูกลับไปที่หน้าคำขอของฉันหรือ My Task เราสามารถกลับมาดูคำขอที่เราได้สร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ได้ครับโดยจะอยู่ที่ ตรงนี้ครับ